ว่ากุฏิเขามีอะไร ไปดูสิ
ไปคุณเก่งไปลูกแล้วไปเอา ไม่ไม่มีใคร
นี่แหละเขาไปส่งพระพระใหม่นะ เข้ากุฏินะครับฉันจะได้รู้ว่าอยู่กุฏิไหนเวลาญาติโยม
ยายดมไม่ตามเขาไปดูกุฏิพระเหรอยายดมเจ๊ไม่ตามไปดูกุฏิพระเหรอ
อืม
ไม่ไปดู
ไปถึงร่มนู้น
ตอนสามโมงแล้วคุณพ่อแย่
เราไปถึงร่มนู้นขึ้นสวรรค์เลย
มันล่มหน่อย วันนี้ล่มหน่อยเลย
อ่ะ
ไม่เขาไปไปตรงนู้นเขาก็ได้ตรงนั้นไปอ้อมได้
ใช่ตรงนู้นใช่ใช่ตรงนู้นง่ายกว่า
แต่มันเละหน่อยไง
ไม่ไม่เละครับคุณแม่เดินตรงเนี้ยเลี้ยวนู่น ตรงนี้ก็จะติดขัดหน่อยนึง
วัดก็สวยนะผู้ชมนะ นะครับ
เฮ้ย
ไปดู
วินไง ใส่ที่เราเรื่องสักอย่าง
อยากดูเหมือนกัน
นู่นน่ะ
ไม่ใช่
กระเป๋าวิน
ผมว่า
ถึงร่มเหรอ
ก็เหลือแต่ปอกนะตัวมันอยู่
ใส่ใส่ของ
อ้าวเหรอ
ได้ตัวเดียวได้พี่เจ็กเล็กคนเดียว อีกสองอันไม่รู้ใครถือไปหาไม่เจอ เขาไม่มาคืน
ไม่ไม่ก็ไม่ได้ ถ่ายตรงกับเสื้อนู่นสิ เสื้อเนี่ยเสื้อที่ที่ส่งมา
ผมจะหลุดไม่มีอย่าง โอเค เดี๋ยวถือ พ่อไปดูมาแล้วมีพ่อไม่ต้องไปก็ได้ ตอนไปเช้าพ่อไปส่งไปแล้ว เดี๋ยวผมหลุดไป ก็อะไรมา ไปดูกุฏิดูห้องที่เขาอยู่
ถวายของเอาพ่อ
นู่นไงเอออยู่นู่นไงอยู่ตรงนู้นน่ะ
ของที่เอามา ก็เอาวาง
อ๋อ
เออจำไว้ให้พ่อจำไว้ให้
ใช่ใช่ ไม่พ่อถือ
แล้วแม่กับพ่อต้องมาไหม
มา
เอาอาหารถวาย
ก็เดี๋ยวดูไปหาดูจังหวัด เดี๋ยวให้ ดูว่า ร้านเขา
ดีดีกันได้
เรียบร้อยแล้วก็จะมาดู
อืมดีดีกันได้
ได้
ฝากแกเขียวหวาน
อ๋อได้อ๋อ คุณแม่คุณแม่รู้
ลูกชาย
คุณแม่รู้
ลูกชายพ่อ
ก็
กินอย่างเดียวกินเขียวหวาน
ชอบนะแม่ แล้วก็อะไรนะปลาร้าหล่น
ขนมจีนอ่ะกินคนเดียวเลยน่ะ
ฮะ
จีนเขียวหวานอ่ะใช่
แล้ว
โอ้โหที่นี่เขาต้นไม้เขานะ ดีมาก เขาทำดีครับ ในกุฏิแต่ละ องค์ที่ทำ คุณผู้ชมนะวัดนี้เขาทำสวยแล้วก็เรียบง่ายด้วยผู้ชมเห็นไหม ครับ สวยงามมากนะ ร่มรื่นดีฮะ ร่มรื่นแล้วก็สวยนะสงบเงียบนะโอ้โหดีฮะท่านผู้ชม โอ้ผมก็ไปมาหลายที่แล้วแต่นี่ก็ถือว่าดีนะ ดีเลยครับ อาจารย์ครับผม นะสวยงามจริงๆแล้วก็เรียบร้อยเป็นระเบียบ นะ พอดูแล้ว สะอาดสะอ้านด้วยนะเป็นหลักเลยนะ โอ้ดีนะโอ้โหเป็นวัดตัวอย่างได้ทีเดียว วัดตัวอย่างบางวัดไม่เหมือนนี้เลยนะ นะ นี่นะคุณผู้ชม เออเห็นไหมเขา สวยอะนะครับ วัดถือว่าเขาวัดสวย
ก็มีเวลาน้อย
สวยงาม ก็ชมบรรยากาศนะ เห็นไหมพระธรรมวินัยเนี่ยสอนให้คนเป็นคนดีได้ นะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ที่ยังเป็นอยู่ใครร้องใครร้องอยู่แถวนี้นะก็เป็นทีม ทีมพระพี่เลี้ยงก็จะเป็นกัลยาณมิตรคอยช่วยเหลือ ในยามที่พระใหม่ท่านเนี่ย ต้องการ เรื่องการนุ่งห่มเรื่องการกินอยู่ต่างๆวิถีชีวิตเปลี่ยนไปหมด ก็ต้องค่อยๆศึกษาเรียนรู้กันไป
แม่ฉันเย็นครับ บอกว่าอยู่
เขาใส่ย่ามมาแล้ว ก็ส่ง